บทที่36ทีม3คน เธอเป็นอัจฉริยะฉันจะสอนเธอได้อย่างเหมาะสมเท่านั้น ฉันหวังว่าผู้อำนวยการลองจะให้การสนับสนุนฉัน และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตโปรดดูแลให้เธออยู่ร่วมชั้นเรียนกับฉันต่อไป หลงเฮิงสวี่ไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปและถามว่าผู้ใช้ธาตุวิญญาณแห่งการต่อสู้นี้คืออะไร อาจารย์วู่มีความรู้ดีคุณคงมีความรู้เรื่องนี้บ้างใช่ไหม วู่ฉางคงตอบว่าฉันเพิ่งเห็นมัน มันเป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ไม่เลวเลย คุณจะได้เห็นมันในการต่อสู้จริงๆระหว่างการแข่งขันเลื่อนชั้นในเร็วๆนี้ เมื่อได้ยินวู่ฉางคงพูดถึงการแข่งขันเลื่อนชั้นหลงเหิงซูจึงบอกเขาว่า การมอบหมายเซี่ยเซี่ยให้กับชั้นเรียนของคุณ เป็นเพราะฉันหวังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชั้นเรียนของคุณในระหว่างการแข่งขันนี้ เมื่อชั้นเรียนที่แย่ที่สุดเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นก็จะกระตุ้นให้ชั้นเรียนที่อยู่ด้านบนทำงานหนักขึ้น การมีอยู่ของการแข่งขันเลื่อนชั้นนี้ขึ้นอยู่กับการใช้ประโยชน์จากความรู้สึกเป็นเกียรติของนักเรียน ในการกระตุ้นให้พวกเขาฝึกฝนหนักขึ้นอาจารย์วูคุณได้ตัดสินใจแล้วหรือยังว่าคุณจะส่งตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันนี้ ใช่ ฉันคิดเรื่องนั้นแล้ว เมื่อวู่ฉางคงกลับมาที่ชั้นเรียนภารกิจวิ่งรอบก็เสร็จสิ้นแล้ว รวมตัวที่นี่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5เข้ามาหาเขากลางทุ่งเหมือนกับกองทัพทหารผู้มากประสบการณ์ เราจะจบการฝึกภาคเช้าของวันนี้ที่นี่คุณถูกไล่ออกแล้วกูเย่โปรดอยู่ต่อ ในที่สุดก็จบลงแล้วช่างเป็นความสุขจริงๆทันใดนั้นนักเรียนทุกคนก็รีบวิ่งกลับหอพักของตนและในที่สุดก็มีเวลาพักผ่อน เพราะการฝึกฝนใบหน้าเล็กๆของกู่เย่จึงดูแดงกว่าเดิม อาจารย์วู่ฉางคงคุณครูผู้ดูแลชั้นเรียนของคุณนี่คือกุญแจหอพักของคุณ และนี่คือชุดนักเรียนและตำราเรียนของคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณจะเป็นสมาชิกของชั้นเรียนที่5อย่างเป็นทางการ ขอบคุณอาจารย์วู่กู่เย่เก็บของจากวู่ฉางคง พักผ่อนบ้างนะครับบ่ายๆจะมาเรียนต่อครับ เซี่ยเซี่ยดึงถังอูหลินไปที่หอพักอย่างรวดเร็ว ทำไมคุณถึงรีบร้อนขนาดนั้นคุณมีอะไรจะพูดก็พูดออกมาสิ เหตุผลที่เซี่ยเซี่ยรีบาถังอูหลินไปที่หอพักเมื่อสักครู่ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะเขามีอะไรจะพูด วางใจเถอะฉันไม่ได้ขอให้เธอสู้อีกแล้วเซี่ยเซี่ยกลอกตา เพราะฉันมีเจตนาดีต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเธอ เธอเห็นไหม กู่เย่อยากเข้าใกล้เธอมากเกินไป ถังอูหลินถามด้วยความสงสัยว่าฉันสนิทกับเธอแค่ไหน เราเพิ่งจะแนะนำตัวกับเธอไปเมื่อไม่กี่นาทีนี้เองไม่ใช่หรือ เซี่ยเซี่ยขมวดคิ้วเมื่อเห็นว่าเธอเพิ่งคุยกับเธออย่างมีความสุขคุณรู้สึกประทับใจเธอหรือไม่ อาจารย์วู่เคยบอกว่าการแข่งขันเลื่อนชั้นจะต้องมีผู้เข้าร่วมอย่างน้อย2 คน ก่อนหน้านี้เป็นพวกเราแต่ตอนนี้เธออยู่ที่นี่แล้วคุณคิดว่าคุณจะมีโอกาสเอาชนะเธอได้หรือไม่ ถังอูหลินส่ายหัวไม่แน่ฉันจะให้เธอมีส่วนร่วมด้วย เซี่ยเซี่ยเบิกตากว้างเจ้าเป็นคนโง่หรือการแข่งขันเลื่อนชั้นมาพร้อมกับรางวัล เจ้าไม่อยากกินอาหารจากหน้าต่างบานแรกเหรอ เมื่อมาถึงเรื่องอาหารถังอูหลินรู้สึกถูกกักขังเขาไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้านี้เพราะมู่ซี และการฝึกซ้อมตอนเช้ายิ่งทำให้เขาหิวมากขึ้นไปอีก ฉันเดาว่าถังอูหลินและกูเย่น่าจะเข้าร่วมการแข่งขันด้วยกันโจจังซีเดินเข้ามาและได้ยินการสนทนาอย่างชัดเจน เซี่ยเซี่ยชี้ที่ตัวเองคุณกำลังจะบอกว่าฉันไม่ได้มีส่วนร่วมใช่ไหม โจจังซีอธิบายว่าใน3แมตช์ที่คุณเจอกับถังอูหลิน คุณแพ้เขา2ครั้งและแก้มของคุณยังบวมด้วยซ้ำจากแมตช์หนึ่ง และตอนนี้คุณแพ้ให้กับกู้เยเว่ในวันนี้ทำไมคุณถึงคิดว่าคนที่ตกรอบคือถังอูหลิน ไม่ใช่คุณเขาไม่ค่อยพอใจกับเซี่ยเซี่ยตั้งแต่แรกและนี่เป็นโอกาสที่ดีเกินไปที่จะโจมตีเขา เซี่ยเซี่ยตกตะลึงกับคำพูดของโจจังซีและเมื่อนึกย้อนกลับไป เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวเป็นการแสดงที่น่าอัศจรรย์ พอแล้วใช้สมองของคุณหน่อยได้ไหมด้วยตัวละครครูอูเขาจะไม่กลับคำพูดของเขา พวกคุณทั้งสองจะยังคงมีส่วนร่วมและคนที่จะไม่เข้าร่วมก็คือฉันผู้เข้าร่วมอย่างน้อย2คนไม่ได้ หมายความว่าจะมีผู้เข้าร่วมได้เพียง2คนอาจมีถึง3คนด้วยซ้ำ หยุนเซียวเป็นคนสุดท้ายที่เข้าหอพักสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความยอมแพ้ และสายตาของเขาดูเหมือนจะถามว่าสมองของคุณหายไปไหนหมด ถังอูหลินลูบท้องของเขาไม่สำคัญว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันกี่คน สิ่งสำคัญคือฉันหิวฉันอยากกิน ก่อนจะเริ่มเรียนภาคบ่ายมีการสร้างตำนานอีกเรื่องหนึ่ง ขึ้นที่วิทยาลัยตงไห่เทพเจ้าตะกละคนหนึ่งได้สร้างสถิติใหม่ขึ้นมาอีก เมื่อพิจารณาจากสายตาแปลกๆของนักเรียนถังอูหลินก็ชินกับมันแล้วโดยไม่สนใจพวกเขา เขาเพียงแค่เคี้ยวอาหารคำโตๆขณะนั่งอยู่ในห้องอาหารเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะเมนูอาหารกลางวันก็เป็นซาลาเปาชิ้นโตอีกแล้วและเพื่อนร่วมหอพักของถังอูหลิน คนอื่นๆแทบจะตาโปนออกมาเมื่อเขากินซาลาเปาชิ้นโตชิ้นแล้วชิ้นเล่าเข้าไปในท้องของเขา เซี่ยเซี่ยพูดอย่างจริงจังในอนาคตถ้าฉันใช้การกินเป็นเดิมพันกับคุณฉันคงเป็นคนโง่ ถังอูหลินตอบว่านอกจากเรื่องนี้แล้วฉันจะไม่เดิมพันอะไรกับคุณอีกไม่มีแรงจูงใจใดๆฉันทำสิ่งนี้ไม่เสร็จคุณกินมันได้ในขณะนี้มีเสียงดังขึ้นจากด้านข้างของเขา จากนั้นก็มีขนมปังสีขาวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นซึ่งวางอยู่บนจานของถังอูหลิน ถังอูหลินเงยหน้าขึ้นมองเขามองไปรอบๆไม่ใช่ว่ากู่เย่เป็นคนให้ขนมปังชิ้นนี้กับเขาเหรอ อย่างไรก็ตามเธอได้เปลี่ยนเป็นเครื่องแบบของสถาบันแล้วและดูเหมือนกับนักเรียนคนอื่นๆที่อยู่รอบๆเธอ ขอบคุณถังอูหลินพยักหน้าไปทางเธอเขามักจะสร้างความรู้สึกดีๆให้กับคนที่ให้อาหารเขาเสมอ กู่เย่พยักหน้าไปทางเขาและหันหลังเพื่อจะจากไป โจจางซีเดินเข้าไปหาถังอูหลินอย่างลึกลับอูหลินจากมุมมองของฉัน เธอไม่ได้ตกหลุมรักคุณใช่ไหมวันนี้ หลังจากเข้าร่วมชั้นเรียนกับเราเธอเริ่มพูดคุยกับคุณและตอนนี้เธอยังให้ขนมปังกับคุณด้วยดูเหมือนว่าเธอจะหลงรักคุณ ทั้งอูหลินตอบด้วยใบหน้าที่ไร้เรี่ยวแรงเจ้าอายุแค่9 ขวบเท่านั้นใช่ไหม สมองของเจ้ามีความคิดประเภทไหนอยู่ โจจังซีกล่าวต่อว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาฉันมีความคิดว่าจะทุบตีคุณอย่างไร แต่ตอนนี้ฉันไม่ทำอีกแล้วตอนที่คุณทุบตีความคิดนั้นก็หายไป เมื่อเห็นว่าชายคนนี้กำลังหลบเลี่ยงคำถามของเขาถังอูหลินจึงกลับไปกินซาลาเปาเป็นคำใหญ่ๆอีกครั้ง ชั้นเรียนภาคบ่ายกลับมาอีกครั้งด้วยระเบียบการฝึกฝนร่างกายที่เข้มงวดยิ่งกว่าเมื่อเช้า ชั้นเรียนทฤษฎีและความรู้หายไปไหนหมดคำอธิบายของวู่ฉางคงนั้นเรียบง่ายด้วยมาตรฐานปัจจุบันของชั้นเรียน จะต้องเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับทฤษฎีและความรู้บ้างเจ้าชายผู้เย่อหยิ่งเยือกเย็นพูดได้สมเหตุสมผลเมื่อใด การวิ่งนั้นดีกว่าในแง่ที่ว่าพวกเขาสามารถอดทนได้แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นการกระโดดแบบกบ สนามก็เต็มไปด้วยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่นอนอยู่กับพื้นในเวลาไม่ถึง30 นาที เด็กๆวัย9 ขวบต้องคลานกลับหอพักเพื่อฝึกร่างกายเต็มวัน ทั้งอูหลินเซี่ยเซี่ยและกูเย่มาหาฉันหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จวู่ฉางคงเอ่ยอย่างใจเย็นขณะที่ชั้นเรียนจบลง เซี่ยเซี่ยยืนได้อย่างมั่นคงด้วยความช่วยเหลือจากถังอูหลินขาของเขายังคงสั่นเทาอยู่ ส่วนกูเย่ดีขึ้นเล็กน้อยแต่มือของเธอยังคงพยุงเข่าทั้งสองข้างเอาไว้ได้ เด็กสาวผู้ครอบครองวิญญาณนักรบธาตุนี้เป็นของขวัญจากสวรรค์ระหว่างการฝึกฝนร่างกาย เธอดูผ่อนคลายกว่าคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดและนั่นไม่ใช่เพราะว่าเธอมีพละกำลังมากกว่า แต่เนื่องจากวิญญาณนักรบของเธอเป็นนักรบธาตุนั่นทำให้เธอสามารถโต้ตอบกับธาตุต่างๆในอากาศได้ ซึ่งคอยดูแลเธอในขณะที่เธอฝึกฝนธาตุลมทำให้เธอเบาและว่องไวธาตุแสงช่วยฟื้นคืนพลังของเธอ ธาตุไฟช่วยเติมพลังให้เธอธาตุดินช่วยเสริมความเพียรพยายามของเธอ ธาตุน้ำแข็งทำให้เธอมีสติสัมปชัญญะที่เยือกเย็นดูเหมือนว่าธาตุทุกประเภทจะช่วยให้เธอฝึกฝนได้ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ดึกขนาดนี้หลังจากที่ความบาดหมางระหว่างเซี่ยเซี่ยกับถังอูหลินกลายเป็นมิตรภาพ ท่าทีเย็นชาของเขาก็ลดลงไปบ้างตัวตนของเขาเปลี่ยนไปด้วยและเขาดูจริงใจมากขึ้น บรรยากาศของนายน้อยผู้มั่งคั่งค่อยๆหายไปโชคดีที่วู่จางคงเป็นครูของพวกเขาและทำตามที่ชั้นเรียนกำหนดไว้ ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเขาก็คงไม่สามารถอดทนเรียนวิชาพละได้ ครูทำเพื่อประโยชน์ของเราเองถังอูหลินสนับสนุนเซี่ยเซี่ย1 ชั่วโมงก่อนอาหารเย็นนักเรียนส่วนใหญ่ต่างหลับสนิทไปแล้ว แม้ว่าถังอูหลินจะเหนื่อยแต่เขาก็ยังคงพยายามนั่งสมาธิต่อไป ใน2วันนี้หลังจากที่เขาเปลี่ยนวิธีการทำสมาธิเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นกที่เชื่องช้าจะบินเร็วผู้ที่มีจิตวิญญาณนักสู้ที่อ่อนแอควรฝึกฝนให้หนักขึ้น แม้แต่ตอนเย็นก็มีเรียนด้วยถังอูหลินจะเริ่มตีเหล็กมังกรฟ้าได้ยังไงเนี่ย นี่มันปัญหาเลยนะเขาตีเหล็กได้แค่ตอนเที่ยงคืนเท่านั้นแต่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก หลังจากทำภารกิจนี้เสร็จแล้วเขาก็จะหยุดรับภารกิจอื่นๆอย่างน้อยก็ชั่วคราว หลังอาหารเย็นถังอูหลินแทบจะลากเซี่ยเซี่ยไปที่สนามเซี่ยเซี่ยกำลังจะเดินจากไป เมื่อพวกเขาไปถึงสถานที่จัดงานกู่เย่ก็มาถึงแล้วและเธอก็ดูสดชื่นขึ้นเช่นกัน ตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้วและแสงอาทิตย์สุดท้ายก็ทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงสด แสงที่สะท้อนออกมาทำให้ใบหน้าอันงดงามของกู่เย่โดดเด่นยิ่งขึ้น วู่ฉางคงเปลี่ยนชุดเป็นชุดฝึกสีดำและมีสีหน้าเคร่งขรึมไม่ไกลนัก เด็กสาวจากโรงเรียนระดับสูงมารวมกันเป็นกลุ่มๆละ 2-3 คนสายตาของพวกเธอจ้องไปที่วู่ฉางคง มาด้วยกันทั้ง3คนเมื่อเขาเห็นพวกเขาทั้ง3คนเดินเข้ามาหาเขาวู่ฉางคงก็หันหลังแล้วเดินออกไป ทั้ง3คนเดินตามหลังวู่ฉางคงเข้าไปในส่วนลึกของสถาบัน วู่ฉางคงพาพวกเขาไปที่ด้านหลังของสถาบันและเข้าไปในสนามฝึกในร่ม นี่คือสิ่งที่เขาขอจากหลงเหิงซูระหว่างการประชุมเมื่อช่วงเช้าของวันนั้น ด้วยการแสดงการสนับสนุนต่องานของหลงเหิงซูและด้วยการสัญญาว่าจะไม่สร้างปัญหาให้กับผู้อำนวย การคนนี้ในสำนักงานสอน หลงเหิงซูได้ตอบแทนการสนับสนุนของเขาด้วยการอนุมัติคำขอของวู่ฉางคง ในทำนองเดียวกันในฐานะผู้อำนวยการในสำนักงานการสอนเขาอยู่กับผู้อำนวยการแผนกขั้นสูง วู่ฉางคงได้โต้เถียงอย่างดุเดือดกับผู้อำนวยการแผนกขั้นสูงจนถึงขั้นที่เขาหักขาผู้อำนวยการข้างหนึ่ง นี่คือสาเหตุที่เขาถูกลดตำแหน่งไปอยู่ที่สถาบันอุดมศึกษา และหากเขาต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับอาจารย์วู่ ก็จะช่วยให้เขาได้รับโบนัสมากมายจากประธาน แรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวของหลงเหิงซูไม่สำคัญสำหรับวู่ฉางคงตราบใดที่เขาบรรลุวัตถุประสงค์ ถ้าไม่มีกู่เย่เขาก็คงไม่ยอมประนีประนอมกับหลงเหิงซูได้ง่ายๆและคำขอโทษก็คงจะไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเมื่อเขามาถึงสถาบันระดับกลางในกรณีนี้เขาได้พบกับนักเรียน2คนที่ส่งผลต่อเขาอย่างมาก และถ้าพวกเขาได้รับการฝึกฝนอย่างดีพวกเขาก็จะมีทักษะที่จำเป็นในการเข้าสู่ตำแหน่งนั้น สำหรับนักเรียนอีกคนเป็นกรณีที่ค่อนข้างแปลกประหลาดแม้ว่านักเรียนคนนั้นจะสนใจเขา แต่สำหรับนักเรียนคนนี้แทบจะเทียบไม่ได้กับความฉลาดของอีก2คนนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันของทั้ง3คน สนามฝึกนั้นเป็นทรงกลมและมีบาเรียอยู่ภายในซึ่งเป็นพื้นที่ฝึกสำหรับนักเรียนที่มีเลเวลสูงกว่า แน่นอนว่าหากพลังวิญญาณของนักเรียนถึงระดับหนึ่งสถานที่เช่นทุ่งนาจะได้รับความเสียหายได้ง่าย วู่ฉางคงพาทั้ง3คนเข้าไปกลางอาคาร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกคนจะต้องฝึกซ้อมกับฉันในตอนกลางคืน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันเลื่อนชั้นในอีก3เดือนข้างหน้า เมื่อเขามาถึงจุดนี้ สายตาของเขาได้หยุดอยู่ที่ถังอูหลินจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณคือย่าเงินคราม ก่อนหน้านี้คุณได้รับเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขันเลื่อนชั้นเพราะฉันไม่มีทางเลือกอื่น แม้ว่าตอนนี้กูเย่จะอยู่ที่นี่และได้เห็นพรสวรรค์และพลังของเธอแล้วไม่ว่าฉันจะพูดอะไรไปก่อนหน้านี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ฉันหวังว่าคุณจะแสดงให้ฉันเห็นว่าคุณมีความสามารถในการเป็นตัวแทนของระดับ5